ยายหนิงตอบแซบเวอร์ ปมมรดกหมื่นล้าน ยายหนิงตอบแซบหลังลูกเขยยกมรดกหมื่นล้านให้ชมพู่อารยา ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกสามไปแล้วเรียบร้อยสำหรับซุปตาดัง ชมพู่อารยา หลังจากที่ได้แต่งงานไปกับนักธุรกิจหนุ่มหล่อน็อตวิศรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์เจ้าของธุรกิจสายฟ้าวีนายและมีลูกชายฝาแฝดชื่อว่าน้องสายฟ้าน้องพายุ และลูกสาวคนเล็ก ชื่อว่าน้องแอบิเกลหรือน้องเกล ปัจจุบันกลายเป็นอีกหนึ่งครอบครัวตัวอย่าง ที่ใครหลายคนชื่นชมในการเลี้ยงดูลูกๆเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ใช้ชีวิตกันง่ายติดดินสุดๆ ล่าสุดในรายการสามแซ่บชมพู่ได้พาทัวร์บ้านหลังใหม่ ที่เพิ่งเสร็จ โดยเจ้าตัวลั่นเปิดบ้านของตัวเองนักเลงพอ ซื้อบ้านหลังข้างๆ บ้านยายหนิง เอามาทำใหม่ให้มีบ้านต้นไม้ลูกๆชอบมาก และชมพู่ก็ทำหน้าที่พิธีกรสัมภาษณ์ยายหนิง ซึ่งเป็นคุณแม่ของเธอเอง ที่เรียกได้ว่าเป็นยูทูบเบอร์รุ่นใหญ่มาแรง ตอนนี้มีออกงานมีค่าตัวแล้ว มีผู้จัดการแล้ว รายการครัวยายหนิง เป็นที่สนใจในโซเชียลเป็นอย่างมาก โดยถามว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์เต็มตัวรู้สึกยังไง ยายหนิงตอบชิวๆรู้สึกยังเหมือนเดิม ทีมงานถาม ได้ติดตามข่าวสามียกมรดกให้ยายหนิงเผยว่า ได้ดูอยู่ในคอมเมนต์เลย ไม่ตื่นเต้นเพราะยายก็มีอยู่แล้วนะ ถึงไม่ได้มีมาก แต่ก็พอใจ